มวลชนแห่งประเทศไทย และเป็นหัวหน้าฝ่ายภาพหนังสือพิมพ์ดาวสยามนะครับ จะเป็นผู้คล้องพวงมาลัยให้กับคู่เอกครับขณะนี้ก็ให้กับคู่แดงทางมุมแดงนะครับแสนสถานแสงฤทธิ์และก็ท่านนายก สมาคมช่างภาพก็มาคล้องให้กับ ฝ่ายน้ำเงินครับคือสมทรงเกียรติธรณีครับ ขอขอบพระคุณคุณวิชัยวราพลที่กรุณาให้เกียรติรายการศึกยอดมวยดังช่องเก้าวันนี้สื่อมวลชนมากัน ครบ เกือบจะทุกฉบับนะครับเชิญเลยครับ
ครับกรรมการณรงค์ศรีประเสริฐนะครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีก็เรียกทั้งแสนสถานแสงฤทธิ์ฝ่ายแดงกับสมทรงเกียรติธรณีนะครับฝ่ายน้ำเงินมาจับมือกันนะครับปรากฏว่าคนเฮครับเนื่องจากสมทรงรูปร่างเตี้ยกว่ามากนะครับแล้วก็แสนสถานแสงฤทธิ์นี้ก็ฟอร์มล่าสุดก็ชนะ น็อกรักแท้เมืองสุรินทร์นะครับในรายการที่ไทยทีวีสีช่องเก้าสมทถ่ายทอดสดวันเสาร์แรก จากเวทีสำโรงนะครับ
เริ่มแล้วครับมวยคู่เอกยกที่หนึ่งครับที่ท่านผู้ชมรอคอยกันมานะครับเชิญครับคุณวรวุฒิครับ
แสนสถานนี่รูปร่างสูงกว่านะครับนุ่งเกงสีแดงอยู่ฝ่ายแดงสมทรงนี่ก็นุ่งเกงสีเขียวนะครับอยู่ฝ่ายน้ำเงินแสนสถานเตะขวาลำตัวนะครับดังฉาดใหญ่ทีเดียว สมทรงน่ะยิ้มนะครับ สมทรงก็เอาขาขวาแย่เบาๆ
ฝ่ายน้ำเงินนั้นหมัดร้ายกาจนะครับ เซียนก็บอกว่าอย่าให้ใครโดนใครให้เต็มที่แล้วกันลงง่ายๆ
ยกนี้ยกที่หนึ่งนะครับแสนสถานก็ถีบขวายันไว้ สมทรงก็เอาเท้าขวาแย่เบาๆนะครับที่พับใน แสนสถานยับซ้ายที่หน้าไม่ถึงนะครับ แสนสถานฝ่ายแดงนะครับสมทรงก็ฝ่ายน้ำเงิน คู่นี้ก็เป็นคู่เอกในคืนนี้นะครับจากการถ่ายทอดของไทยทีวีสีช่องเก้าสมทนะครับที่เวทีสำโรง แสนสถานเตะขวาลำตัวอีกทีนึงนะครับ ดังฉาดใหญ่ทีเดียวคนก็เฮนะครับ
บ้านได้ยินไหมครับ ผมตรงนั้นหมัด อาวุธร้ายครับ แต่ยังไม่ได้แสดงออกเลยในยกที่หนึ่งนี้ แสนสถานก็ระวังอยู่
สมทรงเตะซ้ายที่หน้าขานะครับเตะซ้ายที่ต้นแขนนะครับ แสนสถานเตะขวาเฉียดหน้าไปเหมือนกัน ระหว่างเท้ากับหมัดนะครับ ใครจะหนักกว่ากัน ยกนี้ยกที่หนึ่งนะครับของมวยคู่เอกในคืนนี้ แสนสถานก็ยับซ้ายทีบขวายันไว้ที่หน้าท้องอีกทีหนึ่ง สมทรงก็ไม่กลัวแล้วครับ พยายามจ้องตาเขม็งทีเดียว แสนสถานถีบขวายันไว้ที่หน้าท้อง ทั้งคู่ก็เอาเข่ายันกันไว้ยันกันมานะครับ สมทรงต่อยซ้ายเฉียดหน้าไปเลย คนเฮนะครับคนเฮนะครับ
ต่อยไปทั้งตัวเลยนะครับ สมทรงนะไปชกมวยอยู่ฝรั่งเศสหลายเดือนครับ
แสนสถานถีบขวายันไว้ที่หน้าท้องอีกทีหนึ่ง สมทรงนางหมัดขวายันไว้นะครับแสนสถานก็ถีบขวายันไว้ สมทรงเป็นฝ่ายเดินจี้เข้าไปครับสมทรงต่อยขวาที่หน้าเฉียดไป แสนสถานถีบขวายันไว้ที่หน้าขาอีก แสนสถานเตะขวาที่ต้นแขนนะครับ
ฝรั่งแฟนมวยในจังประเทศแถบยุโรปรู้จักสมทรงดีนะครับไปชกมวยอยู่ที่ฝรั่งเศสและยุโรปเป็นเวลานานครับ
แสนสถานนี่ก็กลัวสมทรงเหมือนกันนะครับพยายามถีบไว้ ไม่ยอมให้เข้ามาคลุกวงในได้ แสนสถานต่อยขวาที่หน้าเบาๆนะครับหมัดหนึ่ง แสนสถานถีบซ้ายยันที่หน้าขาอีก แสนสถานต่อยขวาที่หน้าตบหมัดซ้ายที่ซอกคอได้หมัดหนึ่ง แสนสถานตั้งการ์ดสูงนะครับกันหน้าไว้เตะขวาลำตัวสมทรงเตะซ้ายแสนสถานโยนเข่าขวาลำตัวไม่ถึงนะครับ สมทรงเป็นฝ่ายเดินจี้เข้ามา หมดยกที่หนึ่งครับ
Sansatarn Saenrit ชื่อจริงชื่อนิคมภูบัวเพชรเป็นชาวจังหวัดหนองคายอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีชกมาร้อยกว่าครั้งนะครับชนะน็อกเอาท์รักแท้เมืองสุรินทร์เมื่อยกที่สองที่สำโรงเมื่อเร็วๆนี้เองและไปแพ้คะแนนฟ้าแดงสบริการที่สารคามครับเชิญครับ
ยกต่อไปนะครับเป็นยกที่สองนะครับระหว่างแสนสถานแสงฤทธิ์ฝ่ายแดงกับสมทรงเกียรติธรณีฝ่ายน้ำเงินนะครับสถานถีบขวายันไว้ สมทรงก็ถึงกับกระเด็นเลยทีเดียว สมทรงนี่เก่งหมัดซ้ายไว้ เขม็งทีเดียวนะครับ สมทรงเตะตัดขาซ้ายเฉียดไป สมทรงเตะตัดขาซ้ายอีก สมทรงเตะซ้ายสูงนะครับติดต้นแขน สมทรงนี่การขวาออกนะครับ แสนสถานถีบขวายันไว้ที่หน้าขาอีก ระหว่างหมัดกับเตะนะครับใครจะดีใครจะอยู่เดี๋ยวก็คงจะได้ทราบกัน แสนสถานก็พยายามถีบยันไว้นะครับสมทรงต่อยซ้ายเฉียดหน้าไป แสนสถานถีบขวายันไว้อีก แสนสถานโยนเข่าขวาเข้าที่ลำตัว ต่อยซ้ายที่หน้าในทีนึงถีบขวายันไว้ที่หน้าขาอีก สมทรงก็มาเฉยนะครับเดินจี้เข้าไปแสนสถานเตะขวาลำตัวอีกทีนึงสมทรงเตะซ้ายต้นแขนมาสมทรงต่อยซ้ายที่หน้าแสนสถานโยนเข่าขวาลำตัว แสนสถานถีบซ้ายยันไว้สมทรงต่อยซ้ายที่หน้า สมทรงต่อยซ้ายลำตัวแสนสถานก็โยนเข่าขวาลำตัวบ้าง สมทรงเดินจี้กับนะครับ แสนสถานถีบขวายันไว้ สมทรงเตะซ้ายสูงเฉียดหน้าไปแสนสถานเตะขวาสมทรงต่อยซ้ายที่หน้า
อาวุธร้ายของสมทรงคือหมัดนะครับ
แสนสถานถีบซ้ายยันไว้อีก สมทรงพยายามเดินจี้เข้าไปครับแสนสะท้านถีบขวายันไว้ ลงต่อยซ้ายที่ท้องต่อยซ้ายที่หน้าเฉียดไป แสนสะท้านจับคอได้ตีเข่าขวาลำตัว สมทรงก็สับศอกซ้ายที่ซอกคอนะครับเฉียดไป โดนต่อยซ้ายลำตัวโดนต่อยซ้ายที่หน้าโดนจังๆทีเดียว
แสนสถานโดนเข้าไปแล้วครับ
แสนสะท้านถีบซ้ายยันไว้
โดนหมัดเข้าไปแล้วครับ
โดนต่อยซ้ายลำตัว สมทรงเดินจี้เข้าไปสมทรงต่อยซ้ายที่หน้าอีก
สถานเลยครับ
สมทรงเดินจี้เข้าไปอีกนะครับ โดนต่อยซ้ายที่หน้าเฉียดไปโดนต่อยขวาที่หน้าเฉียดอีก
แหมหมัดเสยเมื่อกี้นี้
แสนสะท้านโยนเข่าขวาลำตัวบ้างต้องต่อยซ้ายแสนสะท้านโยนเข่าขวาลำตัว แสนสะท้านถีบซ้ายยันไว้อีก แสนสะท้านโยนเข่าขวาลำตัวต้องจับขาได้ ทุ่มแสนสะท้านลงไปกับพื้นเวทีนะครับ แสนสะท้านเตะขวาที่หน้าขา แสนสะท้านถีบขวายันไว้อีกทีหนึ่ง แสนสะท้านตบหมัดซ้ายที่กกหูนะครับ
แสนสถานเจอหมัดไปสองสามหมัดจากสมทรงแล้วนะครับ
แสนสะท้านถีบขวายันไว้อีกแสนสะท้านเตะซ้ายต้องต่อยซ้ายคว่ำหัวไป หมดยกที่สองครับ
ท่านผู้ชมครับสำหรับสมทรงเกียรติธรณีนั้นเชิญบนเวทีครับชื่อจริงชื่อสมทรงหอมโคกคออายุ ยี่สิบหก ปีเป็นคนจังหวัดขอนแก่นชกมาร้อยกว่าครั้งเช่นกันครั้งหลังๆก็ไปชนะน็อกนักมวยฝรั่งเศสหกครั้งติดต่อกันจนเป็นขวัญใจของผู้ชมในต่างประเทศนะครับ
ครับยกนี้เป็นยกที่สามนะครับ แสนสะท้านเตะขวาตัวสมทรงเตะซ้ายหน้าขานะครับ สมทรงเดินจี้เข้าไปสมทรงนี่ไม่กลัวลูกเตะนะครับ แสนสะท้านโยนเข่าขวาลำตัวนะครับสมทรงก็ต่อยซ้ายเฉียดหน้าไปเลย สมทรงยิ้มนะครับสมทรงเตะตัดขาซ้ายอีกทีหนึ่ง สมทรงเดินจี้เข้ามาสมทรงเตะตัดขาซ้ายอีก สมทรงเป็นฝ่ายเดินจี้เข้ามาครับ
อาวุธร้ายแสนสถานคือเตะสมทรงก็พยายามเตะตัดขาให้ให้แสนสถานหมดแรงนะครับ
สมทรงเตะขวาที่พับนอกเตะซ้ายที่พับในเฉียดไป แสนสะท้านเตะขวาเข้าที่ ซอกคอแล้วครับ สมทรงก็ยังเฉยยังเต้นไปเต้นมานะครับพยายามเดินจี้เข้าไป สมทรงเตะซ้ายสูงบ้าง ถึงตัวจะเตี้ยนะครับแต่ก็เตะซ้ายสูงได้บ่อยๆ แสนสะท้านถีบขวายันไว้ที่หน้าท้องอีกทีหนึ่งสมทรงเตะตัดขาซ้ายแสนสะท้านเตะขวาเฉียดหน้าไปเลย สมทรงน่ะยิ้มนะครับ แสนสะท้านถีบขวายันไว้อีกทีหนึ่ง แสนสะท้านถีบซ้ายยันไว้สมทรง จับขาได้เตะซ้ายลำตัวนะครับ แล้วก็กลัวแสนสะท้านจะเตะก็เลยก้มลงต่ำเลยทีเดียว คนดูก็เฮกันลั่นสนามนะครับ
เกือบจะเหมือนคราวนั้นแล้วอีกนะครับเกือบไปอีกแล้วครับ
ครับ สมทรงเดินจี้เข้าไปอีกสมทรงยับขวาที่หน้า สมทรงเตะขวาลำตัวอีก สมทรงเตะตัดขาซ้ายอีกทีหนึ่ง สมทรงต่อยซ้ายเฉียดหน้าไปต่อยซ้ายที่ซอกคอแสนสะท้านก็เตะซ้ายลำตัวเฉียดไปเหมือนกัน
วงการตอนนี้ก็พลิกไปพลิกมาแล้วครับ
แสนสะท้านเตะขวาลำตัวอีก ยกนี้ยกที่สามนะครับ สมทรงเดินจี้ไปแสนสะท้านเตะขวาเข้าที่ลำตัวนะครับโดนอย่างจังทีเดียว สมทรงก็ยังเฉยเลยครับ แสนสะท้านยับซ้ายที่หน้าบ้าง แสนสะท้านถีบขวายันไว้ แสนสะท้านเตะขวาเฉียดหน้าไปอีก แสนสะท้านยับซ้ายที่หน้าเฉียดไปถีบขวายันไว้อีกทีหนึ่ง แสนสะท้านโยนเข่าขวาลำตัวนะครับถีบขวายันไว้อีกทีหนึ่ง สมทรงต่อยขวานะครับต่อยไม่ต่อยครับเตะซ้ายเฉียดหน้าไปเหมือนกัน
เกือบโดนกรรมการเหมือนกันครับ
สมทรงเดินจี้เข้าไปครับแสนสะท้านเตะขวาที่กลางหลังได้ทีหนึ่ง แสนสะท้านโยนเข่าซ้ายลำตัวสมทรงต่อยซ้ายที่หน้าหมดยกที่สามครับ ยกต่อไปเป็นยกที่สี่นะครับแสนสะท้านฝ่ายแดงกับสมทรงฝ่ายน้ำเงินนะครับ สมทรงเตะซ้ายสูงที่ลำตัวแสนสะท้านถีบขวายันไว้สมทรงต่อยซ้ายลำตัวเฉียดไป แสนสะท้านก็โยนเข่าซ้ายโยนเข่าขวาลำตัวติดกันสองทีนะครับ สมทรงยังเฉยแสนสะท้านโยนเข่าขวาลำตัว สมทรงต่อยซ้ายที่หน้า สมทรงต่อยซ้ายที่หน้าอีก สมทรงเดินจี้เข้าไปสมทรงต่อยซ้ายที่หน้าอีกสมทรงต่อยซ้ายที่หน้าอีกหมัดหนึ่ง สมทรงต่อยซ้ายลำตัวแสนสะท้านโยนเข่าขวาสมทรงต่อยซ้ายที่หน้าสมทรงต่อยซ้ายที่หน้าอีกสมทรงต่อยขวาที่กกหู แสนสะท้านโยนเข่าขวาลำตัว สมทรงต่อยซ้ายที่หน้า สมทรงต่อยซ้ายลำตัว สมทรงต่อยซ้ายที่หน้าสมทรงต่อยซ้ายลำตัวต่อยขวาที่หน้าอีกแสนสะท้านโยนเข่าขวาลำตัวสมทรงต่อยซ้ายที่หน้าต่อยขวาที่หน้า สมทรงต่อยซ้ายที่หน้าอีกต่อยขวาที่หน้าต่อยซ้ายที่หน้า ไม่ไหวครับ กรรมการนับห้าหกเจ็ดแปด กรรมการนับถึงแปดนะครับสมทรงต่อยซ้ายลำตัวอีกสมทรงต่อยซ้ายที่หน้า แสนสะท้านโยนเข่าขวาลำตัวทีขวายันไว้แสนสะท้านโยนเข่าขวาลำตัวสมทรงต่อยซ้ายที่หน้าต่อยซ้ายที่หน้า สมทรงต่อยซ้ายที่หน้าอีก สมทรงต่อยซ้ายที่หน้า สมทรงต่อยซ้ายที่หน้าอีกหมัดหนึ่ง สมทรงเดินจี้เข้าไป สมทรงเดินจี้เข้ามานะครับต่อยขวาที่หน้าอีกหมัดหนึ่ง สมทรงต่อยซ้ายที่หน้าแสนสะท้านโยนเข่าขวาลำตัวสมทรงต่อยซ้ายที่หน้าต่อยซ้ายที่หน้าคล่อมหัวไป แสนสะท้านเตะขวาลำตัวสมทรงต่อยซ้ายที่กกหู สมทรงต่อยซ้ายที่หัวแสนสะท้านโยนเข่าขวาลำตัว ต่างคนต่างจะอ่อนแรงนะครับแสนสะท้านเตะขวาลำตัวอีก สมทรงเตะซ้ายลำตัวบ้าง ยกนี้ยกที่สี่นะครับ
สมทรงนะเคยแพ้แสนสถานนะครับ โดนลูกเข่าฮะ
สมทรงต่อยซ้ายที่ลำตัวนะครับ ปรากฏว่าไปไม่ไหวครับไปไม่ไหวกรรมการก็ชูมือกับสมทรงเกียรติธรณีนะครับเป็นฝ่ายชนะน็อกเอาท์แสนสะท้านแสงฤทธิ์ในการชกยกที่สี่ครับ
ลูกหมัดนะครับขอโทษหมัดต่อยท้องครับ ต่อยด้วยหมัดซ้ายนะครับก็คุณสมศักดิ์อดุลพิจิตรจาก ข่าวสดนั่งอยู่ข้างผมเห็นชัดว่าโดนลูกหมัดจากสมทรงครับ เป็นการล้างแค้นของสมทรงได้สำเร็จครับเดี๋ยวพบกับมวยคู่ต่อไปครับ